สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Journey of Happiness การเดินทางของความสุขนะครับวันนี้ก็เหมือนเช่นเคยนะครับเราอยู่ในช่วงของส่งต่อความสุขนะครับสวัสดีปีใหม่ไปยังไปยังตำบลต่างๆในจังหวัดระนองนะครับซึ่งก็ เราจะส่งต่อความสุขให้ผู้ที่มีรายได้น้อยนะครับผู้ป่วยติดเตียงและก็ผู้พิการนะครับซึ่งวันนี้เราอยู่ที่ตำบลเขานิเวศจังหวัดระนองแต่ละครอบครัวแต่ละครัวเรือนมีความเป็นอยู่เป็นอย่างไรกันบ้างเดี๋ยวเชิญติดตามรับชมได้เลยครับ สวัสดีครับ นี่ครับ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ
แม่เขาไม่อยู่
อ๋อไม่เป็นไรครับเดี๋ยว
พาน้อง เข้าไปตัดผม
อ๋อ
พี่ชายเข้าไปตัดผม อืมตอนหลังก็ต้องออกมาอยู่ตรงนี้นะ
อ๋อ ปกติออกมาอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ชื่อเล่นของคุณแม่ก่อนครับคุณแม่ชื่อ
ค่ะชื่อชื่อนุชค่ะ
ชื่อนุชคุณพ่อขอทราบชื่อเล่นหน่อยไหมครับ
ชื่อเบิร์ด
ชื่อเบิร์ดใช่ไหมครับก็คือ ปกติบ้านนี้อยู่กันกี่ท่านนะครับ
อยู่กันสี่คน
สี่คน
อยู่กันสี่คนก็คือเป็นคุณแม่คุณพ่อแล้วก็น้อง
ค่ะ ค่ะก็น้องแล้วก็พี่ชายเขาค่ะ
แล้วก็อ๋อมีพี่ชาย
ค่ะ
ใช่ไหมครับแล้วปกติคือ ทางบ้านเนี่ยครับได้ เอ่อทำอาชีพเกี่ยวกับอะไรหรือว่ามีเงินเข้ามาจากทางด้านไหนบ้างครับผม
อ่าขายไอติมอะค่ะ
ขายไอติม
ค่ะ
อย่างอย่างเดียวเลยใช่ไหมครับอืม
ค่ะอย่างเดียวค่ะ
แล้ว ปกติเนี่ยครับทุกวันนี้เอ่อ รายได้นี่พอใช้ไหมครับ
ก็ได้อยู่ค่ะอยู่ได้พออยู่ได้
อยู่ได้ก็อาจจะแบบว่าหวาดเสียวหวาดเสียวบ้าง
ค่ะ
เป็นบางเดือนครับ
ทันบ้างไม่ทันบ้าง
แต่น้องดูน้องขอทราบชื่อน้องนะชื่อเล่นนะ
<laughs> ชื่อน้องบีมค่ะ
น้องบีมเนี่ย
ค่ะ
น้องอยู่คือถ้าผมพูดตามตรงนะครับถ้าปิดผ้าไว้ดูไม่รู้เลย
อ่า
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับถ้าปิดแบบว่าถึงคอไว้อย่างเงี้ยคือดูไม่รู้เลยว่าน้อง
ค่ะ ค่ะ
มีปัญหา
ค่ะ
ครับ คือน้องหล่อเลย
ค่ะ
นะถ้าพูดตามตรงครับ คุยกับน้องนี่ปกติก็คือสามารถสนทนาได้ปกติไหมครับหรือว่า
ก็คุยปกติแต่เขาจะไม่รู้เรื่องหรอกค่ะ
ครับ
เขาไม่ไม่ได้รู้หรอกว่าเราพูดอะไรแต่เขาได้ยินเสียงเราก็จะประมาณว่าก็จะยิ้มอย่างเงี้ยค่ะยิ้มหัวเราะอะไรแล้วแต่เขาอะค่ะแล้วแต่ความรู้สึกเขา
อืม อืม ก็เหมือนเด็กเล็กๆจริงๆใช่ไหมครับอ่าเหมือนเด็กอ่อนใช่ไหมครับ
ค่ะใช่ค่ะเหมือนเด็กอ่อน ก็จะอ้อแออ้อแอบางทีก็นึกได้ก็หัวเราะบ้างยิ้มบ้างก็จะฟังอย่างเงี้ยค่ะฟัง
ครับ
ฟังแล้วเราคิดเองว่าเขาอะไรอะไรก็จะยิ้มบ้างอะไรบ้างตามภาษาเขา
อืม ครับ
<laughs> แต่ไม่รู้หรอกว่าเราถามอะไร
ครับอยู่ขาวเลย
ไม่รู้ <laughs> ไม่ได้ออกไปไหนก็เลยขาว
ครับ ก็สำหรับวันนี้ครับก็ผมมีชุดเหมือนมาสวัสดีปีใหม่คุณพ่อคุณแม่นะครับ
ค่ะได้ค่ะ
ก็เป็นข้าวสารนะครับผมวางตรงนี้เลยแล้วกันนะครับมีข้าวสารห้ากิโลแล้วก็มีน้ำดื่มเล็กน้อยนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไข่แผงหนึ่ง นะครับก็อยากจะเป็นกำลังใจให้คุณพ่อคุณแม่นะครับขอให้คุณพ่อกับคุณแม่สู้ๆ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าผม เห็นแล้วผมก็เข้าคือ ผมเหมือนผมก็มีลูกเนี่ยผมก็คิดว่าแบบถ้า ลูกของผมเป็นแบบนี้ผมก็จะรู้สึกคงรู้สึกแบบว่ารู้สึกไม่ค่อยดีเหมือนกัน นะครับแต่ว่าเราก็ต้อง
ค่ะ
ถ้าเป็นผมผมก็ใช่ผมก็ต้องสู้ก็ต้องดูแลเข้าไปจนถึงวาระสุดท้ายของเขา
สู้อะ ไม่รู้จะเอาไปไว้ตรงไหน
ครับ น้องบีม
ฟังต้องต้องเรียกย้ำๆอะค่ะจะฟังก่อนเราต้องแบบคอยเรียกไว้น้องบีม
น้องบีมครับ อืม
โอ้พี่ๆเข้ามาดูน้องบีมนะ
อืม
เห็นหรือเปล่า เห็นหรือเปล่า ฮะ ตาตาดำก็ไม่มีไอ้ไอ้ตาข้างในอะไม่มีค่ะ เขาเรียกอะไรเลนตาที่ข้างในตาดำอะ
มีมีมีเลนแต่
อ๋อครับ
มัน
เลนเขาไม่ปรับขยาย
มันจะเป็นมันจะเป็นดำไปทั้งดวงเลย
อ๋อคือจะไม่มีตรงกลางใช่ไหมครับที่แบบว่าพอแสงส่องและขยายใช่ไหมครับอืม
ใช่ค่ะมันจะไม่มีใช่มันจะมาใช่ ถ้าไม่มีมันจะเป็นดำไปหมดเลย ใช่แต่ไม่ไม่ค่อยเห็นอะ
ก็ปีใหม่นี้ครับขอให้คุณพ่อคุณแม่นะครับมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับคิดสิ่งใดขอให้สมความปรารถนาทุกประการนะคุณพ่อคุณแม่ครับแล้วก็สู้ๆนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เมื่อกี้ผมก็ไป เจอมาหลายๆบ้านก็ค่อนข้างหนักเหมือนกัน
ค่ะ
ครับ
ยิ้ม
ครับยิ้มหวานลูก ยิ้มหวานครับยิ้มหล่อใช่ไหม
ใช่
โอ้
ผมยังแวะ
เรา ที่นั่งนะ
อ๋อ คุณป้า หมาหมากัดไหมไม่กัดเนี่ย
ไม่กลับหรอกไป
ไม่กัดงับเงียบเลย
ไป ไปเลยเข้าบ้านเลยค่ะ
ป้าปุ้ย
ใช่
ใช่ไหมครับแล้วคุณป้าอยู่กับอยู่กับใครบ้างครับ
ลูกชาย
อ๋ออยู่กับลูกชายใช่ไหมครับ
ค่ะ
แล้วปกติเนี่ยคุณป้ารายได้ของทางบ้านเนี่ยได้พอใช้ไหมครับคุณป้าครับ
ไม่พอใช้เลย
ไม่พอใช้เลยใช่ไหมครับ
อ่า
ก็ เหมือนจะต้องเหนื่อยลูกชายปกติทำทำงานอะไรครับคุณป้าครับ
ทำงานอะไรสติ๊กเกอร์อะไรเขา
อ๋ออ๋อครับเขียวเหมือนกับว่าทำป้ายทำอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อืมแล้วนี่คุณป้ามีมีโรคประจำตัวมีอะไรอย่างนี้ไหมครับ
มีเบาหวานไขมัน
อ๋อเบาหวานไขมันก็ยังต้องกินยากินอะไรอยู่ใช่ไหมครับ
ค่ะ กินยาตลอดค่ะ
อ๋อ
สี่เดือนก็ไปโรงพยาบาลทีหนึ่ง
อ๋อสี่เดือนไปโรงพยาบาลทีโรงพยาบาลก็ที่
โรงพยาบาล
ที่โรงพยาบาลที่ระนองนี่นะครับ อืมก็เหมือนไปรับยาไปอะไรเงี้ยใช่ไหมครับอืม ก็ค่าใช้จ่ายก็ไม่ค่อยพอใช้ใช่ไหมครับแต่ละเดือน ผมก็วันนี้ผมถือโอกาสนะครับมี ข้าวสารแล้วก็มีไข่นะครับถือโอกาสนำของเหล่านี้มาสวัสดีปีใหม่คุณป้าปุ้ยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับก็เดี๋ยวผมขออนุญาตเดี๋ยวผมยกเข้าไปวางข้างในให้ก็ได้ครับหรือว่าเอาเดี๋ยวคุณป้ายกเองไหวนะครับ
ไม่ไหวค่ะ
อันนี้ห้าโลโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมถือให้ก่อนก็ได้ เพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวคุยไม่เสร็จเดี๋ยวคุณป้าเหนื่อยพอดีครับก็ปีใหม่นี้ครับคุณป้าครับขอให้คุณป้ามีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ
ค่ะขอบ
เออห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งปวงนะครับคุณป้าครับก็ผมเป็นกำลังใจให้นะครับสู้ๆนะครับ อันนี้เป็น ข้าวสารนะครับ
อ่า
เดี๋ยวผม มีไข่คุณป้าไหวนะครับ
ไหว
หรือว่าวางเก้าอี้ก่อน
ไม่ไหวค่ะ
แล้วก็เป็นนี่น้ำอันนี้ป้าน่าจะไม่ไหวแล้วครับ <laughs> มีน้ำเปล่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมตั้งมาก่อนนะครับ โอเคครับก็ขอให้คุณป้าดูแลตัวเองนะครับแล้วก็สู้ๆนะครับผมเป็นกำลังใจให้เดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวผมแวะเวียนกลับมาเยี่ยมใหม่นะครับ
ค่ะขอบ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
คุณค่ะ
แค่นี้นะ
ก็เป็นพิธีด้วยต้องเดี๋ยวเดี๋ยว
สวัสดีครับ ขอบคุณครับ มันออกมาได้ไม่ออกไม่ได้อะ ดุนะครับ ท่าทางจะดุตัวนี้ ถ้า
ยกหน่อยนะ
โดยไม่เป็นไรเลยครับ
อยู่แก่
ป้าอีกครั้งหนึ่งนะครับ เออขอทราบชื่อ คุณป้าเลยครับชื่อเล่นชื่อคุณป้าเลยครับ
นกค่ะ
ชื่อนกครับแล้วคุณลุงครับ
ลุงสมภพ
อ๋อลุงสมภพก็คือคุณลุง มีชื่ออยู่ในทะเบียนของเทศบาลเมืองเนี่ย
ฮะ ฮะ
ครับปกติแล้วคุณลุงกับคุณป้านี่ทำอาชีพประกอบอาชีพอะไร
แต่ก่อนลุงแกทำงานได้ทีนี้แกประสาทหลอนพาไปรักษาอยู่สุราษฎร์ก็เลยไม่ได้ทำงาน
อ๋อ
กินยาควบคุมอยู่
ครับแล้วตอนนี้
ป้าทำคนเดียว
อ๋อครับแล้วคุณป้าตอนนี้คือรายจ่ายเข้ามาจากทางไหนบ้างครับคุณป้า
แต่ป้าทำป้าทำเดือนสี่พันค่าบ้านสองพันเหลือสองพันค่ะ
เฮ้ยรายรายได้ครับรายเข้ามาจากทางไหน
แล้วก็ตังคนพิการไง
อ๋อ อ๋อครับ แล้วรายได้ทุกวันนี้พอพอใช้ไหมครับคุณป้า
ไม่พอหรอกเดือนสองพันไหนค่าไฟ
ไม่
ค่าบ้านเนี่ยสองพันแล้วเงินเดือนสี่พัน
อืม ครับ
ค่าบ้านสองพันค่าไฟ ก็เหลือไม่พันบาท
อ๋อครับก็ไม่ไม่พอใช้นะฮะ
เดี๋ยวคนนู้นช่วยมั่งคนนี้ช่วยมั่งพอได้ให้กินข้าวเนี่ย
ครับ ครับ ครับผมก็คือวันนี้ถือโอกาสผมถือมาสวัสดีปีใหม่นะครับคุณลุงกับคุณป้านะครับก็จะมีไข่นะครับแล้วก็มีข้าวสารมาให้นะครับห้ากิโล นะครับก็ขอให้คุณลุงคุณป้ามีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับคิดสิ่งใดขอให้สมความปรารถนาทุกประการนะคุณลุงคุณป้าครับก็อยากให้คุณลุงป้าสู้ๆนะครับผมเป็นกำลังใจให้นะครับอย่าอย่ายอมแพ้นะครับผม ก็แล้วปกติก็คือแต่ละเดือนคุณป้าก็เหลือแค่เดือนละพันกว่าบาทพันกว่าบาทอย่างนี้ใช่ไหม
ทุกคืนน่ะ
ก็คือเมื่อก่อนนี่คืออาละวาดเผาเลย
อาว่าเผาเลย ยิกฟันป้าป้าหลบไม่ทันกันป่านนี้ไม่มีชีวิตแล้วเอามีดฟันแกไม่รู้เรื่องอ่ะ
อ๋อ ครับ ตอนนี้ก็คือ
นี่กินยาอยู่
ดีเป็นปกติหมดทุกอย่างแล้วใช่ไหม
แต่ขาดยาไม่ได้นะหมอว่าอย่าขาดนะยา
อ๋อก็คือยังไงยาก็ต้องกินใช่ไหมครับอืม
กินทุกวัน พอหมดแล้วหมอให้ไปเอา
อ๋อ โอเค ได้ครับก็คุณลุงคุณป้าขอให้สู้ๆนะครับอย่ายอมแพ้นะครับ
ขอบคุณมากค่ะ
เดี๋ยวไว้มีโอกาสนะครับเดี๋ยวผมมาจะแวะเวียนกลับเข้ามาหาใหม่
ค่ะค่ะค่ะ
นะครับขอบคุณมากเลยครับสวัสดี สวัสดีครับ
ยะเก้าอี้ไปไหนอีกอ่ะ ยะ เก้าอี้ข้างในนี้เปล่าเอาออกมาด้วยลูก เอาน้ำออกมาที่เขากินด้วยลูก
โอ้เราไม่เป็นไรครับ
เข้ามาก่อนค่ะร้อน
สวัสดีครับ
ยายเหนื่อย เป็นทั้งมะเร็งทั้งหัวใจโต
อ๋อครับ
โอ้
คุณพี่เชิญเชิญนั่งนี่ก็ได้ครับ
เหนื่อย ยายยายต้องไปกรุงเทพเลยที่ป่า ไปกรุงเทพได้ต่อวันที่หนึ่ง
อ๋อ
ไปกรุงเทพไปมะเร็งไปสุราษฎร์ไปหัวใจ ไปภายในกุมภาเนี่ยไปเกือบเดือน
อ๋อครับ ครับ
แล้วก็กลับมาก็วันที่ยี่สิบแปดก็ไปสุราษฎร์
ครับ
แล้วก็หาหมอวันที่หนึ่งถ้าเกิดเราไปวันที่หนึ่งเลยไม่เจอหมอ
อ๋อครับ
ต้องไปก่อนวันหนึ่ง
ครับ
เนี่ยยายเหนื่อย
เหนื่อยง่ายใช่ไหม
เหนื่อยง่าย
ทำอะไรก็แป๊บๆก็เหนื่อย
ใช่
เดี๋ยวขอทราบชื่อคุณยายหน่อยได้ไหมครับว่าคุณยายชื่อเล่นชื่อชื่อเล่นกันนะครับ
เรียกหน้าเฉยๆค่ะชื่อ
อ๋อคุณยายนาใช่ไหมแล้วคุณคุณพี่ชื่อเล่นชื่อ
ค่ะ
ยะค่ะ
ชื่อยะ
ชื่อยะใช่ไหมก็คือคุณพี่ก็คือคุณพี่สาวิตรี
ใช่จิตเวช
ใช่
ใช่ไหมครับผม
บัตร
จิตเวช
อ๋อ
มีบัตรตรงกลาง
อ๋อผมผมเคยเห็นเหมือนคุณพี่ไปนั่งขายของอยู่
ที่พาน
ใช่พัน
ใช่
ยุงค่ะ
ยูใช่ขาย
ใช่ไหมที่พานยุงเพราะว่าผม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 เดิน ผมมาซื้อของบ่อย
ค่ะ
แล้วก็พอดีเผอิญว่าวันนั้นผมไป เทศบาลเมืองครับ
ค่ะ
แล้วเขาเหมือนว่าบอกมาว่าเออพี่อยู่ที่โรงกวงนี่นะอะไรเงี้ย ผมก็เลยลองโทรมาหาที่คุณยายรับรับสายวันนั้นนะคือต้องบอกก่อนว่าผมไม่ใช่หน่วยงานนะครับไม่ได้ ไม่ได้มีตำแหน่งมีอะไรนะครับผมเป็นแค่กลุ่มคนที่อยากทำอะไรเพื่อสังคมเฉยๆครับก็วันนี้ คืออยากขอสอบถามนิดนึงครับปกติที่บ้านนี่อยู่กันกี่ท่านนะครับ
สี่ค่ะ
อ๋ออยู่สี่ท่านใช่ไหมครับแล้วปกติแล้วรายได้ที่เข้ามาในบ้านเนี่ยมีมีทางไหนบ้างครับคุณพี่ครับ
มีของแฟนคนเดียววันละสามร้อย
ของแฟนของ
ของแฟนยาย
เอาของแฟนยายแล้วตอนนี้คือคุณพี่ไม่ไม่ได้ขายไม่ได้ขายของ
ขายแต่ว่าตอนนี้หยุดก่อนเพราะไม่ได้ทำอ่ะ ถ้าเกิดทำไปเดี๋ยวเหลือใช่ไหมเพราะยายจะต้องเดินทางวันที่สามก็เลยต้องหยุดทำปลาร้าก่อน
อ๋อ อ๋อครับ
นี่น้องเลยไปขายปลาร้าแล้วก็ขายพวก หลานส่งมาให้อ่ะ
พวกกางเกงในอะไรพวกนี้
พวกกางเกงในพวกแมสอ่ะ
อ๋อครับ
แต่นี่ไม่ส่งมาเลยหมดไปตั้งนานแล้วแล้วยังไม่เห็นส่งมาเลย
ครับแต่หลักๆก็คือเป็นแฟนของคุณยายที่หารายได้เข้าบ้านอยู่ใช่ไหมวันละสามร้อยครับผมแล้วในแต่ละเดือนเนี่ยครับคุณยายครับรายราย
คนเดียว
รายได้พอใช้ไหมครับแต่ละเดือน
มันไม่พอนะยายอ่ะเพราะว่า ค่าเช่าบ้านค่าไฟแล้วก็เวลายายเดินทางไปหาหมอเนี่ยยายไม่มีตังค์ยายต้องไปกู้เขา
ครับ ครับ อ๋อ
กู้เขาตอนแรกเขาร้อยละยี่สิบตอนนี้เขาคือสงสารเขาก็เหลือร้อยละสิบบาทแล้วตอนนี้ยายก็ไม่ได้ไปกู้แล้วคือเอารถไปไว้
ครับ อืม
รถมอเตอร์ไซค์ไปไว้ ก็เนี่ยยังไม่รู้จะได้เท่าไหร่จะไปหาหมอเนี่ย
อ๋อครับก็คือเหมือน
เอามอเตอร์ไซค์ไปไว้เนี่ย
เหมือนกับว่าจะไปหาหมอทีนึงก็เหมือนกับว่าหยิบต้องหยิบยืมเงินเขาทีนึงครับ
ใช่ต้องหยิบยืมเขาเพราะเงินเดือนมันไม่พอหรอกใช่ไหม ขายของก็คือกินไปวันหนึ่งเงินเดือนจ่ายออกมาก็เป็นค่า ค่าบ้านค่าไฟ
ครับ
แล้วก็ค่า หลายอย่างนะบอกไม่ถูก
ครับผม
มันรายได้มันไม่พอกัน
ครับผม
เพราะไหนยายเดินทางช่วงนั้นยายเดินเดินทางเดือนหนึ่งไปหาหมอแล้วก็มาสามเดือนแล้วมาหกเดือน
ครับ
นี่เขานัดปีหนึ่งละก็คือดีขึ้นมาหน่อย
ครับผม
ปีหนึ่งมันก็นานใช่ไหมก็ไปทีหนึ่งแต่ว่าไปหาหมอคือสามหมอ ไปวันที่หกสิบสามยี่สิบ
อืม ครับผม
ก็คือหาสามครั้ง ภายในเดือนเดียว
อ๋อ
พอกลับจากนู่นมาก็ไปสุราษฎร์ต่อ
อืมครับ
ยายถึงได้บอกว่ามีคนเขาคือว่าแนะนำอ่ะ แนะนำคนนั้นคนนี้มาให้อย่างเงี้ย ตอนนี้ก็บอกแนะนำมาจากศาลากลางก็ยังไม่ได้ ก็ยังไม่ได้มาดูเลย
อ๋อครับ
ก็แนะนำมาน่ะก็ยังไม่ได้ แล้วทางโรงพยาบาลบอกจะมาให้พันหนึ่งเขาก็ยังไม่มาเลย
อืม
ยายก็นั่งรออยู่เนี่ยเขาจะเดินทางอยู่แล้วใช่ไหม
อื มครับครับ นะครับก็วันวันนี้ผมถือโอกาสมาสวัสดีคุณยายครับคุณพี่นะครับก็ผมมีไข่
ค่ะ
นะครับห้ากิโลเอ้ยมีข้าวห้ากิโลแล้วแผงหนึ่งแล้วก็น้ำดื่ม
ค่ะ เนี่ย
นะครับไว้ให้คุณยายกับคุณพี่ได้รับประทานนะครับก็อาจอาจจะไม่ได้มากอะไรแต่ว่าคิดว่าก็น่าจะพอบรรเทาความเดือดร้อนได้บ้างนะครับไม่มากก็น้อยนะครับคุณพี่ครับ
ใช่ ยายโชคดีเลยนะข้าวกำลังหมด
ครับก็อันนี้อันนี้เป็นเป็นเป็นข้าวหอมมะลิเลยครับแต่ว่าเม็ดมันจะออกสีเหลืองๆหน่อยแต่ว่าหุงมาแล้วก็ขาวเหมือนปกติครับ
เงินเดือนยังไม่ออก ค่ะ
ครับผม
พอดีแฟนบอกให้ซื้อข้าวบอกเงินยังไม่ออกยังไม่ซื้อ
อ๋อครับก็ขอให้ครับในปีใหม่เนี่ยครับขอให้คุณยายกับคุณพี่มีสุขภาพแข็งแรง
รอวันที่หนึ่ง ขอบคุณ
นะครับแล้วก็คิดสิ่งใดขอให้สมความปรารถนานะครับคุณยายคุณพี่ครับครับผมเป็นกำลังใจให้นะครับสู้ๆครับและเดี๋ยวถ้ามีโอกาสผมจะแวะเวียน
ค่ะขอบคุณมาก
กลับเข้ามาหาใหม่นะครับผมและคือตอนตอนนี้คุณพี่ก็เหมือนต้องทานยาอยู่ไหมครับหรือว่า
ค่ะ ตลอด
ทานอยู่ทั้งฉีดด้วย
อ๋อ
ทั้งกินทั้งฉีดทั้งตลอดชีวิต
ก็คือครับเป็นเกี่ยวกับพิการทางจิตเวช
จิตเวชระดับห้า
ทางสมอง
อ๋อครับ
ทางสติปัญญาบกพร่อง
ครับก็คือต้องกินยาต้องฉีดยาตลอดใช่ไหมครับก็
ใช่
สู้ๆนะครับผมเป็นกำลังใจให้
ขอบคุณ
แล้วก็ เดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวผมแวะเวียนกลับเข้ามานะครับ
ขอบคุณ